สวัสดีค่ะ เซลเก๋คูโบต้าสุวัฒน์ชุมแพนะคะ มาส่งมอบรถให้กับลูกค้าเก่าค่ะ คุณนี้ลูกบนมิ่งโอโล จัดคันนี้เพิ่มเป็นคันที่ หก แล้วนะคะ กับพี่ใหญ่ เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด เอส จ้า
เดี๋ยวบ้านดังบ้านเปิดสวิตช์อันนั้นบีบอีกแล้ว
เอามองใดเอามองแต่เอา
กูจักอยู่วงดีแต่ว่าสวิกบ่ทันเปิด
เออคำคุณแล้ว นี่อีแม่บอกว่าดีแล้ว ดีที่สุดแล้ว ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำการส่งมอบนะคะ สำหรับ เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด เอส คันนี้ก็คือเป็นเป็น คันแรกเนาะค่ะที่พี่โก้เราได้ใช้งานซึ่งเราก็ยังบ่เคยขับรุ่นนี้มาก่อน ที่ผ่านมาก็จะเป็นในส่วนของ ที่เคยใช้ก็จะเป็นซีรีส์ B แล้วก็ แอล สี่สิบ แล้วก็ เอ็ม เจ็ดสิบห้า เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นหน้าที่ของทางขนส่งเขานะคะ ที่จะต้องแนะนำการใช้งานค่ะ เดี๋ยวช่วงบ่ายนี้ก็ออกไปใช้งานจริงแล้วค่ะ พี่โก้ใช้รถแทรกเตอร์คูโบต้ามาคันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่แล้วคะ
คันนี้คันที่เจ็ดครับ
คันที่เจ็ดเนาะแล้วที่ผ่านมามีรุ่นใดนะคะพี่โก้
ครับ มีรุ่น B สองสี่สามคันครับ แล้วก็
ค่ะ
L สี่ศูนย์ คันหนึ่งแล้วก็ เอ็ม เจ็ดห้าสองคันครับ
อ๋อ ที่นี่เป็นยังถึงเหตุให้พี่โก้ตัดสินใจเลือกคันนี้คันที่เจ็ดเป็นหนึ่งศูนย์แปดคะ
ก็คืออยากได้คันใหญ่กว่าเก่าอะครับเพื่อไปตอบโจทย์กับงานที่เฮ็ดอยู่เพราะว่างานที่เฮ็ดอยู่มันใหญ่ขึ้นนะครับ
อ๋อ พี่โก้มีความประทับใจยังไงคะ ถึงซื้อซ้ำซื้อเพิ่มอยู่ตลอดเลยอะค่ะพี่โก้กับสินค้าคูโบต้า
ก็ พอดีงานบริการเขาดีอะครับ แล้วรถบ่ค่อยจุกจิกอย่างคล่องตัวเอาไปใช้งานมันก็คล่องตัวครับ
อื
เวลามีปัญหาอย่างที่อยู่กลางให้ก็ให้โทรไปเอิ้นเพิ่นก็ไปเฮ็ดเฝ้าไปเฮ็ดให้ครับ
ม ค่ะ
ครับ
พี่โก้อยากจะเอ่อมีอันใดฝากถึงเกษตรกรที่เขากำลังมองหารถแทรกเตอร์ใช้งานอยู่คะว่าอยากจะเชียร์หรือว่าอยากจะแนะนำยังไงบ่เกี่ยวกับสินค้าคูโบต้าของเขา
ก็สินค้าคูโบต้าก็ดีครับ แนะนำคล่องตัวดีก็เลือกให้
ค่ะ
ตรงกับหน้างานเขางานมันงานไร่อ้อยงานน้ำก็
อื ม
มันมีรถหลายประเภทอะครับ ที่ให้เลือก
อื มค่ะ
มีรถหลายรุ่นหลาย
แล้วก็สำหรับสุวัฒน์แทรกเตอร์ของเราล่ะคะ พี่โก้มีความประทับใจอย่างใดถึงเอ่อเลือกใช้บริการกับทางสุวัฒน์แทรกเตอร์เฮามาโดยตลอด
ก็คือเริ่มเข้าไปที่แรกก็คือเซลล์ครับเซลล์
ค่ะ
ซอยเคลียร์ซอยดันซอยหยังก็แบบประมาณว่าเว้าดีแนะนำหยังขาดตกบกพร่องเอกสารหยังก็เพิ่นก็แนะนำดีนะครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะแล้วการบริการของทีมช่างแล้วก็ขนส่งของเขาล่ะคะก็
ก็ยอมรับครับอันนี้สุดยอดครับ
โอ้